กรมการกงสุลกระทรวงการต่างประเทศร่วมกับเทศบาลเมืองเบตง จัดหน่วยหนังสือเดินทางเคลื่อนที่สัญจรให้กับประชาชนในพื้นที่อำเภอเบตงจังหวัดยะลาค่ะ นายจตุรนต์ชัยคำรองอธิบดีกรมการกงสุลกล่าวค่ะว่าพี่น้องประชาชนในพื้นที่อำเภอเบตง ซึ่งอยู่ห่างไกลจากตัวจังหวัดยะลาค่ะไม่สะดวกในการเดินทางไปทำหนังสือเดินทางที่จังหวัด ทางกรมการกงสุลกระทรวงการต่างประเทศ ได้ร่วมกับเทศบาลเมืองเบตง ให้บริการจัดทำหนังสือเดินทางเคลื่อนที่ เพื่ออำนวยความสะดวกแก่ประชาชนในพื้นที่ ลดค่าใช้จ่ายในการเดินทางไปทำหนังสือเดินทาง เป็นการลดช่องว่างระหว่างทางราชการกับประชาชน ตลอดจนเป็นการสร้างการยอมรับและสร้างความเชื่อมั่นศรัทธาของประชาชนต่อทางราชการ อีกทั้งยังการเป็นเสริมสร้างสันติสุขจังหวัดชายแดนภาคใต้ ใช้เวลาในการดำเนินการเพียง ยี่สิบ นาทีเท่านั้น ก็สามารถบริการพี่น้องประชาชนได้ หนึ่งพันสองร้อย คนต่อวันค่ะ
และยังกล่าวต่ออีกนะคะว่าผู้ที่เดินทางมาทำหนังสือเดินทาง ควรที่จะเตรียมเอกสารมาให้พร้อมด้วยนะคะ นั่นก็คือบัตรประจำตัวประชาชนที่ยังมีอายุการใช้งานอยู่นะคะ หรือว่าบัตรข้าราชการค่ะ ส่วนผู้เยาว์อายุตั้งแต่ เอ่อ สิบห้า ปีค่ะ ก็คือหมายถึงว่าต่ำกว่า สิบห้า ปีนะคะ ควรที่จะเตรียมเอกสารประกอบการขอหนังสือเดินทางด้วย ก็คือสูติบัตรฉบับจริงค่ะ หากเป็นสำเนาสูติบัตรต้องได้รับการรับรองจากอำเภอบิดามารดานะคะ หรือว่าผู้มีอำนาจการปกครองค่ะ นำบัตรประจำตัวประชาชนฉบับจริงมาด้วยค่ะ มาลงนามต่อหน้าเจ้าหน้าที่นะคะ ส่วนผู้เยาว์อายุระหว่าง สิบห้า ปีขึ้นไป แต่ยังไม่ครบ ยี่สิบ ปีบริบูรณ์ ให้นำบัตรประจำตัวประชาชน พร้อมกับหนังสือยินยอมของบิดาและมารดา แล้วก็เอกสารอื่นๆที่จำเป็นนะคะ อาทิใบเปลี่ยนชื่อหรือว่าใบเปลี่ยนนามสกุลมาด้วยค่ะ